เรื่องนี้มันมีตั้งนานแล้วแหละนะไอ้บักสองร้อยตัวเนี้ยนะ <coughs> ชอบสร้างประเด็นดราม่าจริงๆแหละสร้างจริงๆสร้างเรื่องจริงกูเรื่องเก่ง เขาจะมีกลุ่ม เอฟ ซี พอดีว่าคนก็ส่งมาเห็นไหม ว่า มันไปมันมันมันพยายามจะปั่นว่า แหมแค่เขาไม่ให้ไลฟ์ แค่นี้นู่นนี่นั่นทำเป็นมีอาการกลับบ้านทำตัวเอง คือ มันไม่ใช่มีอาการกลับบ้าน นะ มันมันเบื่อเบื่อเบื่อแก๊งบักสองร้อยพูดง่ายๆเบื่อมาก เข้าใจนะ วันๆไม่ทำไม่ทำอะไรเลยเข้าใจนะ ผมจะหาเวลาไลฟ์ตอนไหนไหม ตอนที่มันยังไม่ตื่น แล้วมันทำอะไรไหม แม่งโทรศัพท์ตีสองตีสามทุกวันทั้งคืนนะเดินป้วนเปี้ยนเมื่อวานนั้น ก็พูดดังช่องนะก่อนจะลงเสียงล็อตมาผมไม่เคยฆ่าใครกลางอากาศนะเท่านั้นแหละพี่ตั้มโทรไปเลยครับ <laughs> มึงจะเล่นกับใครไม่เล่นไอ้ตัวนี้มันไม่สนใจใครด้วย จัดนี่ครับ เฮ้ยไอ้น้อง มึงจะแฉอะไรพี่วะ มึงอยากแฉมึงแฉมาเลยพูดประมาณนี้จริง มึงอยากแฉมึงแฉมานะ มึงไม่ต้องรอแล้วกูทำอะไรมึงแฉมาเลยผมก็บอกแบบนั้นไป พอบอกไปเสร็จ เช้ามามี เอฟ ซี เขาโทรไปหาใครไม่รู้ เขาบอกว่า ผมไปด่าเจ้าของบ้าน มีเสียงอัดเสียงไว้ด้วย เด่นที่ออกมามันไม่มีอะไรกับพี่น้ำฟ้าหรือพี่หมอปลาไม่มีอะไรเลยผมก็รักพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้านะไม่ได้มีปัญหาประเด็นอะไรเลยนะครับและไม่ใช่ไม่พอใจแต่ว่าพฤติกรรมการกระทำของบางคนนี่มัน มันไม่ดี นะมีประเด็นดราม่าคือ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มึงตั้งท่าว่าจะแฉจะแฉคือชอบแบบกำกวมอ่ะนะเออแล้วก็ผมก็เลยถามไงเออไงแล้วเมื่อวานผมฉะแรงมากเลยนะ เพราะว่าผมรู้สันดานมันขี้ฟ้องไงนะนอกจากผมอัดเสียงอัดไอ้ไอ้น้องที่มันที่มันไปไปเป็นเพื่อนกันที่มันตีคู่กับผมบ่อยๆเนี่ยคือผมถามประวัติมันเป็นยังไงนะก็ประมาณที่ เฮ้ยผมไม่ได้ว่าพี่ลองฟังผมโอ้โหมึงตวาดแวะใส่ผมมาไงตวาดผมไม่ได้เป็นคนตั้งกลุ่มผมก็เลยฉาก มึงจะตั้งกลุ่มไม่ตั้งกลุ่มไม่รู้แต่ว่าแก๊งเนี่ยมึงอยู่ในกลุ่มไอ้ไฟเห็นไหมไม่งั้นมึงจะเอาไลน์กันเข้าไปในกลุ่มกันยังไงมันจะเชิญมึงได้ยังไงถ้าไม่มีไลน์กันแล้วเวลาที่มันด่ากูกับตอตอสองคนเนี่ยนะแล้วรู้เพิ่งจะรู้เองว่าต้นเหตุจากตอตอเขาปฏิเสธหรืออะไรผมไม่รู้ผมก็ไม่มีอคติกับคุณหมอคนไหนด้วยนะผมก็เจอยกมือไหว้ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าแกก็ดีหมด แล้วผมก็เลยฉะมันมามันเถียงไง ผมก็ฉะมันแรงมากฉะแรงเสร็จ แล้วผมผมพูดทำนองว่าขึ้นน่ะขึ้นน่ะ มึงปากดีเดี๋ยวกูจะไปถึงที่มึงนะนะแล้วมึงไปฟ้องเลยนะมึงไปฟ้องพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าเลยนะมึงรีบไปฟ้องนะว่ากูที่ด่ามึง คือผมพูดแบบนี้ครับ แต่ข่าวจะออกมาเฉยเลย ว่าผมด่าพี่น้ำฟ้าผมด่าพี่น้ำฟ้ามีคลิปมีเสียงนู่นนี่นั่น เอาคลิปมาว่าผมด่าพี่น้ำฟ้าตรงไหน เอาปากกามาวง ไม่เคยด่าพี่น้ำฟ้านะจ๊ะด่าพี่น้ำฟ้าตรงไหน
พอเรากินยาเสร็จเราต้องไปนอนเนี่ยเราได้เวลาไปนอนที่พี่ตั้มจะลงอ่ะคือเราต้องไปนอนพักผ่อนแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วเดี๋ยวเช้าเรามาสัมแพมกันใหม่
อืม
โอเคไหม
ได้ครับได้ครับ
เออเราก็เช้ามาแล้วก็สัมแพมกันใหม่
ตอนเช้าผมก็กินยาดักอีกผมก็เป็นอีก
<laughs>
เหมือนเดิมอีก
โอ
หิว
สั่ง้ก๋วยเตี๋ยวมาให้กูกินแต่มันแก้ว
หมูที่นู่นไม่ได้เรื่องเรื่องกินเรื่องใหญ่เหมือน
ที่จะมาเกี่ยว ใช
เออใช่เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจอยู่แต่นี้เรื่องมันผ่านไปแล้วเรามันมันมันเปล่าประโยชน์นะ
่ใช่ใช่ใช่
ผมก็ขอโทษแฟนน้องวัดด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรไม่ดีครับ
<laughs>
ผมขอโทษครับ ผมกลัวแล้วครับแม่เจ้าผมขอโทษครับผมขอโทษนะครับที่ผมไปทำ ทำผมไปว่าเขาไม่ดีตอนที่ไปรับไอ้เสือที่บ้านเนี่ยมันก็ยังเข้าไปนั่นกันเลย
ใครอ่ะ
ไอ้บ้านฮะ
ทำไมอีกอ่ะ
ตอนที่มันไปรับไอ้เสือที่บ้านน่ะมันยังดูดน้ำแข็งอยู่เลย
เสือไหนอ่ะ
ไอ้เสือคนที่มา
ไอเสือไอที่สักเยอะๆอะที่มาแป๊บเดียวเราก็กลับอ่ะก็กลับอ่ะที่มานอนห้องเหมือนกันอ่ะกับไอ้อ้วนอ่ะมานอนกับอีอ้วนอ่ะ
เหรอ
เออ
ไอ้อ้วนอ่ะ
นั่นแหละคู่นี้
ไม่ไม่อันนี้คุณรู้ไม่จริงแล้วเขาเป็นคนเอาทิ้ง
อ๋อ
อืมคุณ
ถ้าตรวจเดียวเจอครับ
<laughs>
ผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้ลึกตื้นหนาบ้านหรอกมันพูดมาอย่างเงี้ยมันบอกห้ามบอกใครห้ามบอกไอ้บ้านมันนะเว้ยมันเอาไปพูดบอกใคร
ไอเสือเหรอไอเสือบอกเหรอ
เหรอ
ไอ้เสือบอก
อ๋อ
อืมมามาเรื่องมันแล้วแล้วอย่าพูดถึงมัน
อืม
อะไรมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเราเรามีชีวิตใหม่ๆแล้ว
ใช่ มันรู้สึกไม่ดีไงพี่ตั้มพอออกมามันได้ระบายไง
อ๋อเข้าใจ
เขาต้องการระบายเพราะเขาระบายกับใครไม่ได้ระบายเป็นพ่อบ้าน
เขาเป็น
อ๋อ
เขาเป็น
อืม
ลูกน้องไอ้พจน์
อ่า
เหรอ
ไอ้พจน์มันตั้งขึ้นมาแล้วตอนนี้มันไม่มีใครกล้ายุ่งไง
อ๋
เพราะถ้า
อืม
อ
ยุ่งถ้ายุ่งมาพวกผมโดนตีได้เลยทำอะไรไม่ได้หรือแตะไม่ได้
อืม
เหรอ
แต่ถ้าเขาแตะผมแต่เขาอ่ะ คือเขาพอผมทำผิดอะไรนิดหน่อยเขาจับส่งอย่างเดียวเลยพวกผมโดนอย่างเดียวเลย
เหรอ
อืม
ใครเป็นคนจับ
บ้านเนี่ย
<laughs>
แล้วแม่ผมโกรธได้ไง
โอ้ยเอเอเออเขาเขาเขาฟ้องเหรอ
เออเขาฟ้องฟ้องนาย
อืม
เหรอ ช่างมันช่างมันอยู่ดีนี่ไม่มีใครทำอะไรหรอก
ขนาดหมอปลาไปวันนั้นไม่เห็นเหรอไปแจกขนมอ่ะ
อ่า
แย่งกันกระจายเลยดีนะหลุดไปทางผมอันหนึ่งผมไม่ได้กินอันหนึ่งแต่ว่าพี่ทศแล้วคนนี้ไม่ได้กินเลยอ่ะ
อ่า เหรอ เหรอ
ใช่เพราะหยิบกันกระจายหมดเลยอ่ะ
อืม
หิวพี่ตั้มหมูกินข้าวแค่มื้อเดียว
ในที่ผม
แบตผมจะหมดแล้ว
อยู่ข้างในอ่ะพี่ติด อยู่ ที่ไอเนี่ยพี่คลองเปรมไง
อ่า
แล้วตอนนั้นอ่ะ ผมมีปัญหามีเรื่องใช่ป่ะแล้วผมโดนจับขึ้นไปขังบนซอยไง
อ่า
เออแล้วตอนนั้นอ่ะพอ พอเข้าไปขังบนซอยอ่ะห้องผมนอนแค่สามคนเอง
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่เคยโดนจับไง
โดน <laughs> โดนอยู่พี่เคยพี่ไม่ดูไลน์ผมเลยพี่พูด
วันนั้นคุณบอกว่าคุณไม่เคยคุณไปแต่บำบัดอย่างเดียวอ่าต่อต่อ
ตังมึงอ่ะที่ฝากไว้อ่ะเจ็ดร้อยอ่ะ อยู่ที่ร้านค้าไปกินขนมบ้างหรือยัง
ใช่
test live test ไลฟ์สดให้น้องบาสนะ เดี๋ยว test ไลฟ์สด วันนี้น้องบาสเพิ่งจะไลฟ์สดได้เป็น ครั้งแรกอยู่กับน้องบาสนะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ากำลังจะขึ้นไปหาเลย
คุณดูคนพวกนี้ ในวัดนอนได้แต่ต้องนอนห้องแอร์
เราร้องเพลงชาติกัน ห้า ห้าสี่สามสองสองประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครคีไทยรักสงบแต่ที่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงทีสลาเลือดทุกยาเป็นชาติถ้าเลิกประเทศไทยทวีไม่ใช่ไทยโย อะไรก็
เร็วขึ้นใช่ไหมครับ เร็วขึ้น
ประเทศไทยรวมเป็นชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครคีไทยนี่รักสงบแต่ที่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงทีสลาเลือดทุกยาเป็นชาติถ้าเลิกประเทศไทยทวีไม่ใช่ไทยโย โอ้ my god เลย
ชื่ออะไรวะ
พี่โอพันด้าป่ะ
ทองเอกไง
อ๋อ
ถามด้วยเมื่อคืนเนี่ยหลอกผมไปโรงพยาบาลอ่ะ
หนุ่มนนท์หนุ่มนนท์ นี่หนุ่มนนท์หนุ่มนนท์เนี่ย
นั่งลงลงเดี๋ยวพี่มาหาอะไรอายุนั่งลง
ชุดสิบเก้าคนนี้แหละ ที่ขี้ใส่ ที่นอนในโกะ
สาเหตุที่โกะไม่มีที่นอนเพราะอายุ
เพราะชุดสิบเก้าคนที่มา ขี้ใส่ที่นอนในโกะเอาผ้าห่มไอ้โกะ ไปอันเนี้ยของภาษีอะ
ภาษีมันก็เลยไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอน
อืม
ผมเลย นี่นี่ภาษี
มานี่ภาษีมานั่งนี่ ภาษีมานี่มาหามาหาพี่เลี้ยงนี่มา
มา
ครับนี่นี่คนใหม่ครับคุณ
มานี่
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 ขอหอมหน่อยครับ
ขอหอมหน่อย
ผมไม่ใช่จริงๆ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาที่นอนมาให้นอน
ครับผม
วันนั้นคืนนั้น มีพวกขี้ใส่ในที่นอนโกะ
ไม่ใช่ผมไม่ที่ไหนน้องผมปวด
เออนั่นแหละอ่ะโอเค
ทำข้าเป็นนับของมันครับ
อ่ะเนี่ย
ที่นอนที่นอน
ที่นอน
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเลย
อ่ะเดี๋ยวไปไหนไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของขวัญ
ไปไหน
ของขวัญ
ไม่ต้องไม่เขาไม่มีใครเรียกเองไป
ครับผม
มานั่งนี่ไม่มีใครเรียกเองไปเขาเรียกเฉพาะเขาชนไก่เดี๋ยว มานั่งลงก่อนดิโก้ คือสาเหตุที่โก้ไม่มีคือปกติโก้นั่งลงครับโก้ครับ
ก็มีที่นอนอยู่
ปกติโก้มีที่นอนแต่ว่าชุดสิบเก้าคนเนี่ยมีบางคนเขาท้องเสีย
ท้องเสีย
แล้วเขาก็ไปนอนแล้วเขาขี้ใส่ที่นอนไอ้โก้ไอ้โก้ก็เลยไม่มีที่นอน
ใช่ เพราะเด็กคนนี้ไม่ก้าวร้าว
อ่า
ที่เวลานอน
อ่าก็คือ คือมึงจะเอาไปก็เอาไปเถอะอะไรเงี้ยนะเออมึงจะเอาไปอยากได้มึงอยากเอาไป
ใช่
อยากได้มึงเอาไปเอาไปแล้วมึงไปขี้ใส่
ใช่
อันนี้ไม่ได้สร้างความแตกแยกนะแต่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
อ่ะโก้พี่ขอบนี่เอานี่นั่งลงขอบคุณพี่เต้าก่อน
ผมไม่เจ้าครับ
เด็กการ
การจะไม่พ้นการเลย
เออไม่พ้นการเลยอ่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
หนึ่งเลยคือแบบกินแล้วแบบวางไปทั่วในบ้านตามเก็บ แล้วก็เรื่องเดินจับกลุ่มพยายามจะไปซื้อบุหรี่
เรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่เอเอ
เรื่อง
ไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้
เรื่องเรื่องเรื่องบุหรี่ที่สำคัญนะหมอปลาไม่ได้หมอปลาเห็นไม่ได้เลยนะบอกไว้ให้
คือผมอะไม่ได้ให้แล้ววันนี้ผมเพิ่งรู้เพราะพี่เขาเพิ่งบอกผม ว่าไอ้นั่นอะ
ไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตองนี่ไม่ได้ไม่ได้เรื่องนะ
วันนี้ผมเดินตายเขาเอง
อย่าไม่ให้ไม่ต้องให้ตังค์นะ
อืม
ขอตังค์ไม่แล้วไถแต่ตังค์แต่ตังค์เนี่ย
เดินตายเอาไอ้ตองเองเข้าไปห้องน้ำผมได้ยินว่ามีใครตามมาเปล่าใครบอกไม่มีไม่มีพอดีผมเดินเข้าไปห้องน้ำแบบพี่เขาบอกว่านี่มันพามันมาดูดิผมเลยว่ามันไปช็อตในห้องน้ำมึงทำตัวแม่งเป็นภาระ ทำให้เป็นมีปัญหาอยู่เขามึงทำตัวแม่งเขาบ่นเขาว่ามึง
พี่ฟ้าเขาไว้วางใจให้บาสดูแลแล้วบาสต้องทำหน้าที่นี้ให้ให้ให้ดีที่สุดก็คือดูเพื่อนๆนั่นแหละว่า ปัญหามีแล้วแหละแต่ให้ให้มันน้อยที่สุด นั่นแหละ ที่ผมไม่ปิดเสียงเพราะผมอยากให้รู้ ไม่ได้มีความลับอะไรที่เมื่อกี้เรื่องที่คุยกัน ก็อยากให้รู้เหมือนกันแหละ คุยให้รู้ไปเลย แม่บ้านเขาบ่นมาว่าเด็กเขาชนไก่อ่ะของกินเยอะมาก พอของกินเยอะมาก กินเสร็จ ก็วางไว้ตรงที่กินไม่เอาไปทิ้ง แม่บ้านเขาต้องเดินตามเก็บ มันนั่งกินตรงไหน แม่บ้านเขาต้องเดินไปเก็บตรงนั้น แล้ว ถ้าแม่บ้านเขาไม่เก็บ พี่ฟ้าหมอปลามาเจอ แม่บ้านโดน ผมก็เลยสื่อสารให้บาสที่เป็นคนดูแล ไปควบคุมน้องๆตัวเอง อย่าให้แม่บ้านเขาพูดได้ว่า คนของเราที่มา แม่บ้านต้องคอยตามเก็บ ถังขยะมีอยู่แล้ว กินเสร็จก็แค่เก็บไปทิ้ง มันมีคนที่พาออกไปซื้อบุหรี่ คนที่มาใหม่นะ คนที่มาใหม่ ที่มากับเจ้ารันนะนะที่มากับที่รันไปรับมานะ เขาขอติดรถมา คนที่รันคนที่รันรันไปรับมานะคนนี้มาแล้วก็ พา เด็กเขาชนไก่เดินจับกลุ่ม แล้วก็เข้าห้องน้ำ เพื่อสูบบุหรี่ วันนี้หมอปลากำชับผมแล้วว่าห้ามเด็ดขาด ถ้าเจอใครสูบบุหรี่ ก็ให้บอก ถ้าสูบบุหรี่แล้วมันจะหายได้ยังไง อันนี้หมอปลาก็เลย ก็เลยก็เลยบอกมาว่าช่วยดูหน่อยคุยกันกับบ้านเมื่อกี้ผมตั้งใจให้ทุกคนได้ยิน เพราะผมรู้ว่าผมไลฟ์สดอยู่แล้วเสียงมันเข้าผมต้องการให้ได้ยิน นะผมต้องการให้วันนี้หมอปลาโมโหมากเลยนะเรื่องที่ หกคนนั้น เดินออกไปซื้อบุหรี่ข้างนอก หมอปลาบอกเลยว่า อยากจะกลับไปอยู่วัดเหมือนเดิมก็ได้นะ หมอปลาถึงขนาดพูดนะฮะว่า ถ้า ถ้าไม่ทำตามกฎระเบียบที่ขอร้องกันไว้ มีหัวโจกแกนนำ พาเพื่อนเดินออกไปหกคนเพื่อไปซื้อบุหรี่ร้านขายของ หมอปลา ได้ยินข่าวหมอปลาโมโหมากแล้วหมอปลาก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าอยากจะกลับไปที่วัดเหมือนเดิม ก็ได้นะ ประมาณนี้ ผมไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี น้องๆเยอะแค่ไหน แต่ไม่ใช่อวยกันจนเกินเหตุหรือว่า สงสารจนเกินเหตุ ผมอย่างนี้แหละ ใครจะดราม่าหรือว่าใครรับผมไม่ได้ ผมก็ขอโทษด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้พูดทำลายน้ำใจหรือว่าปากเก่งพี่ฟ้าซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ซื้อให้โอคนเดียวนะซื้อให้ทุกคน หนึ่งเครื่อง เพื่อใช้โทรหาแม่ หรือเอาไว้ดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ย ผัดกันเล่น เขาไปจัดสรรปันส่วนกันว่า ใครจะเล่นเวลาไหน เล่นวันไหนเวลาไหนทุกคนได้เล่นเหมือนกันหมด โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง อันนี้พี่ฟ้าพอพี่ฟ้าเขาพูดไว้แล้วว่าเขาจะซื้อให้ พี่ฟ้าเขาก็ต้องเขาก็ต้องทำตามที่เขาพูดไว้ว่าเขาจะซื้อโทรศัพท์ให้น้อง